ไม่ซุงค่ะอ้อสวัสดีค่ะค่ะเวียงสอนดอนแก้วนะคะเจ้าของโถ่พูซิ่งดีเจเวียงสอนคนบ้านเฮานั่นเองค่ะ สำหรับโถ่พูนะคะก็คือเต้าหู้นั่นเองภาษาไทยเรียกว่าโถพูเป็นอาหารของชาวไทยใหญ่เราค่ะซึ่งสมัยก่อนเราก็จะทำเป็นกับข้าวนะคะโดยการที่เอามาผัดใส่หมูนะคะใส่ขมิ้นแล้วก็ใส่หอมแดงนะคะหรือว่าใส่ผักชีต้นหอมค่ะและต่อมานะคะเราทำเป็นโถพูซิ่งค่ะเป็นอาหารว่างของชาวไทยใหญ่นะคะก็คือเอาไปทอดนะคะซึ่งจะมีความกรอบนะคะข้างนอกนุ่มข้างในก็ทานเป็นของว่างได้นั่นเองค่ะแล้วก็มีประโยชน์นะคะเพราะว่าทำมาจากถั่วค่ะเป็นโปรตีนนะคะโดยไม่มีการที่จะผสมแป้งเลยนะคะทำจากถั่วล้วนๆเลยค่ะคำว่าโถพูคือเต้าหู้คำว่าซิ่งคือรสชาติที่มันอร่อยนั่นเองค่ะ โถ่พูซิ่งของเรานะคะก็จะมีส่วนประกอบก็คือมีถั่วเหลืองนะคะเป็นส่วนประกอบล้วนๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีแป้งเป็นส่วนผสมนะคะใส่โซดาเข้าไปนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้มีความนุ่มนะคะของโถพูนั่นเองค่ะอาจจะมีเกลือผสมไปหน่อยนึงนะคะให้รสชาติกลมกล่อมนั่นเองนะคะส่วนผสมหลักๆของเต้าหู้ก็คือถั่วเหลืองค่ะ สำหรับการทำนะคะเราก็จะต้องแช่ถั่วเหลืองนะคะไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะจากนั้นก็จะเอาไปโม่ค่ะแล้วก็กรองเอาแค่น้ำนะคะของถั่วเหลืองนะคะซึ่งเหมือนกับน้ำเต้าหู้นะคะแล้วเราก็นำไปต้มค่ะแล้วก็คอยกวนนะคะกวนให้มันได้ที่พอมันเดือดเสร็จแล้วเราก็ใส่ส่วนผสมลงไปนะคะรอให้มันแบบเป็นตัวแบบเป็นก้อนนะคะเสร็จแล้วก็จะเทลงแม่พิมพ์นะคะแล้วก็ใช้สิ่งของวัตถุหนักหน่อยนึงนะคะทับไว้ข้างบนนะคะจนแบบมันได้ที่แล้วอะค่ะวิธีการทำก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะสำหรับน้ำจิ้มนะคะก็เป็นสูตรของเราเองนะคะมีส่วนผสมก็คือมะขามนะคะแล้วก็จะมีเกลือนะคะเพื่อความกลมกล่อมนะคะแล้วก็มีน้ำตาลนะคะแล้วก็มีน้ำค่ะมีสี่อย่างเท่านั้นนะคะที่เราทำก็คือเรานำมะขามไปแช่ก่อนนะคะเสร็จแล้วก็เอามาปั่นนะคะเสร็จแล้วก็เอามาผสมกับเครื่องปรุงที่เราบอกไปนะคะแล้วก็กวนให้มันได้ที่ค่ะนั่นก็คือน้ำจิ้มสูตรมะขามของเรานะคะ สำหรับโถพูซิ่งของเราค่ะหนึ่งก้อนเนี่ยเราจะตัดเป็นสี่ชิ้นนะคะสัญลักษณ์ของร้านเราก็คือเป็นลูกเต๋านะคะถ้าจะให้กรอบต้องใช้น้ำมันปาล์มนะคะตั้งน้ำมันนะคะให้ร้อนค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาโถพูของเราที่ตัดเป็นสี่ชิ้นเนี่ยนะคะใส่ลงไปนะคะอย่าให้มันติดกันนะคะให้แตกออกเป็นก้อนๆนะคะแล้วก็เปิดไฟให้แรงอีกครั้งหนึ่งนะคะก็รอจนมันกรอบเหลืองนะคะถึงจะสะเด็ดน้ำมันค่ะก็สามารถทานได้เลยค่ะ ในปีนี้นะคะโถพูซิ่งค่ะของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรานะคะได้รับเสียงโหวตนะคะเป็นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูอาหารถิ่นนั่นเองนะคะดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าโถพูซิ่งนอกจากเป็นอาหารท้องถิ่นของเราแล้วยังสร้างชื่อเสียงนะคะแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวไทยใหญ่ของเราที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนั่นเองค่ะค่ะโถพูซิ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะนอกจากได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูอาหารถิ่นแล้วนะคะโถพูซิ่งกรอบค่ะของกลุ่มภูมิใจไทยแม่ฮ่องสอนนะคะก็ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะคะจากการประกวดเครือข่าย เค บี โอ ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะคะในงานศิลปาชีพค่ะที่เมืองทองธานีนะคะที่ผ่านมานี้เองค่ะก็เป็นการพัฒนาต่อยอดนะคะในการนำโถพูซิ่งพื้นถิ่นของเราค่ะเข้าสู่กระบวนการพัฒนาทางด้านการใช้นวัตกรรมนะคะแล้วก็ในเรื่องของโภชนาการด้วยนะคะแล้วก็รองรับตลาดได้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนั่นเองค่ะ